สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำทำนายดวงชะตากัน จากคุณรชาดา พรหมญาณสำหรับคนเกิดวันอังคาร ประจำเดือนมกราคม 2569 คือเปิดมาก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ ดวงบอกว่านี่เป็นจังหวะทองของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะธุรกิจส่วนตัว แล้วก็เน้นมากว่าต้องแปลกใหม่และไม่เหมือนใครถึงจะปัง แต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้นะ ว่าทำไมดวงเรื่องธุรกิจดีขนาดนี้ แต่ดวงกับเพื่อนร่วมงานที่ออฟฟิศกลับมีเกณฑ์ขัดแย้งล่ะครับ มันดูสวนทางกันนะ ว่าไหมครับ
นั่นเป็นจุดที่คมมากเลยค่ะ ภาพรวมที่เห็นตอนนี้เหมือนเรากำลังดูเกมกระดานเกมหนึ่งเลย คือดวงชะตากำลังผลักดันให้คนวันอังคาร เดินเกมรุกอย่างเต็มที่ในเรื่องอาชีพการสร้างตัว แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงเตือนเบาๆว่าต้องตั้งเกมรับให้ดี โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เพราะการพุ่งไปข้างหน้าเร็วเกินไปอาจสร้างแรงเสียดทานได้ ก็น่าสนใจนะคะว่าเกมรุกรับนี้จะไปปรากฏในด้านอื่นของชีวิตด้วยหรือเปล่า
พอพูดถึงการเดินเกมรุกเรื่องธุรกิจที่ว่าจะปังมากเนี่ย แน่นอนว่าภาพแรกที่ลอยมาคือ ต้องใช้เงินทุนมหาศาล ซึ่งมันก็ไปขัดกับคำเตือนเรื่องการเงินที่ตามมาทันทีเลยครับ
ใช่เลยค่ะ
คำทำนายเตือนชัดมากว่า ให้ระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอย แถมยังบอกให้ละไว้ซึ่งกิเลสด้วย พอได้ยินประโยคนี้หลังปีใหม่นี่สะดุ้งเลยนะครับ
จริงค่ะ
เพราะมันคือช่วงที่แอปช้อปปิ้งออนไลน์ล่อใจเราหนักที่สุด
จริงๆ คำแนะนำด้านการเงินที่ให้รัดเข็มขัด มันก็ดูจะขัดแย้งกับการที่บอกให้เริ่มธุรกิจที่ไม่เหมือนใครนะคะ เพราะธุรกิจแบบนั้นมักจะต้องใช้เงินทุนสูงในช่วงแรก แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป บางทีคำทำนายอาจจะกำลังบอกเป็นในว่า ให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นตัวนำ ไม่ใช่ใช้เงินนำ การอยู่แบบพอมีพอกินในเดือนนี้ อาจไม่ใช่การประหยัดเพื่อเอาตัวรอด แต่เป็นการบริหารทรัพยากรอย่างชาญฉลาด เพื่อทุ่มกับเกมรุกที่สำคัญที่สุดนั่นเองค่ะ
อ๋อ ครับการทุ่มเทให้กับเกมรุกนี่ก็ดูเหมือนจะส่งผลกระทบโดยตรงมาถึงเรื่องสุขภาพเลยนะครับ
อืม
พอนอกจากคำเตือนเรื่องความเครียดสะสม โรคในช่องปากหรือระบบทางเดินหายใจแล้ว ยังมีจุดที่เจาะจงมากๆ คือ ให้ระมัดระวังช่วงขาสะโพกลงไป รวมถึงข้อต่อและเส้นเอ็น มันดูเฉพาะเจาะจงกว่าปกติ
ใช่ค่ะ และนี่สะท้อนภาพเดียวกันกับเรื่องที่คุยกันมาเลย น่าสนใจที่คำทำนายไม่ได้แค่เตือนเรื่องความเครียด แต่เจาะจงไปที่ช่วงขาสะโพกลงไป ซึ่งในทางโหราศาสตร์อาจสื่อถึงรากฐานและความมั่นคง การโหมงานหนักเพื่อเดินเกมรุกไปข้างหน้า อาจกำลังสั่นคลอนรากฐานของชีวิตเราโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพกาย แต่คือความมั่นคงในระยะยาวค่ะ
พอเราพูดถึงเรื่องรากฐานของร่างกายแล้วก็ต้องถามถึงรากฐานของหัวใจกันบ้าง ในด้านความรักนี่ก็มีสองมุมที่แตกต่างกันสุดขั้วเลย
ค่ะ
สำหรับคนมีคู่เหมือนจะอยู่ในโหมดนิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงออก จนมีคำแนะนำให้บอกรักกันบ้าง
อืม
แต่สำหรับคนโสดมีสิครับคำทำนายบอกว่ายังปิดกั้นตัวเองไม่ไว้ใจใครง่ายๆ แต่กลับมองว่าเป็นเรื่องดีซะอีก ตรงนี้ผมว่ามันขัดกับธีมการก้าวไปข้างหน้าที่คุณพูดถึงตอนแรกนะครับ การปิดกั้นตัวเองเนี่ยมันคือการเดินไปข้างหน้าจริง ๆ หรือครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ มันอาจจะดูเหมือนถอยหลัง แต่ถ้ามองในภาพรวมของเกมรุกรับแล้ว มันคือการตั้งรับที่ชาญฉลาดมาก การปิดกั้นตัวเองของคนโสดในที่นี้ อาจไม่ใช่การปฏิเสธโอกาส แต่เป็นการจัดลำดับความสำคัญ คือการดูแลหัวใจตัวเองให้แข็งแรงก่อน เป็นการสร้างรากฐานทางอารมณ์ให้มั่นคง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมรุกในอนาคตเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เป็นอีกด้านของเหรียญที่สมดุลกันอย่างน่าทึ่งเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เป็นการตั้งรับเพื่อเตรียมรุกในอนาคตนี่เอง เอาแหละครับ มาถึงข้อมูลที่หลายคนรอคอยกันบ้างสำหรับโชคลาภแหล่งข้อมูลบอกว่า เด็กให้โชค
น่าสนใจนะคะ
6 7 4 และ 2 ซึ่งการให้เลขมาเยอะแบบนี้ อาจจะสะท้อนว่าโอกาสมีอยู่หลายทาง แต่ต้องเลือกให้ถูกจังหวะ ส่วนการทำบุญเสริมดวงก็มี 3 ทางเลือก คือถวายผ้าไตร ขอพรจากพระเก้มงคล องค์ปู่พญานาค หรือที่ศาลพระเจ้าเสือครับ
ถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งนะคะ ดวงชะตาของคนวันอังคารในเดือนนี้ เหมือนจะเป็นบทเรียนเรื่องความสมดุลที่ลึกซึ้งมาก คือมีแรงส่งมหาศาลให้กล้าที่จะรุกในเรื่องการงาน แต่ในขณะเดียวกันก็มีสัญญาณเตือนให้รู้จักที่จะรับเพื่อปกป้องการเงิน สุขภาพและหัวใจของตัวเอง บางทีคำถามสำคัญที่สุดที่คำทำนายนี้ทิ้งไว้ให้เราขบคิด อาจจะไม่ใช่ว่าจะรุกไปข้างหน้าได้ยังไง แต่อาจจะเป็นเรารู้จักจังหวะที่จะหยุดเพื่อตั้งรับได้ดีแค่ไหนตั้งหากค่ะ